คันนี้กล่องพังนะครับโวลต์แบตเตอรี่ต่ำ อันนี้ไดชาร์จของตัวรถนะครับ13กว่านะอันนี้ไดชาร์จของตัวรถใช้งานได้ปกตินะ แต่กล่องซ่อมไปแล้วกล่องเสียจริง test กับรถแล้วเสียจริง ซ่อมไปแล้วเรื่องโวลต์แบตเตอรี่นะครับแต่มาเจอปัญหา ยังเจอปัญหาอยู่ นะครับ ยังเจอปัญหาอยู่ โวลต์แบตเตอรี่นะครับ แต่ตอนนี้ใช้แก๊สอยู่นะ อันนี้ปิด map ปิดแรงดันอยู่นะครับไม่ได้เสียบท่อนะ ลองกล่องดู โวลต์ สังเกตโวลต์นะ รถมีอาการสะดุดหนักด้วย แล้วโวลต์เป็นลักษณะแบบนี้ นะครับกล่องซ่อมแล้วกล่องเสียจริงด้วยนะครับ ชุด control เกี่ยวเรื่องโวลต์มีปัญหาต่ำ ตอนนี้โวลต์นิ่งแล้วไม่มีการขยับแต่นะครับเวลาเร่งเครื่อง นะครับเวลาเร่งเครื่อง เกิดอะไรขึ้นมาดูกัน แนะนำนิดหนึ่งไฟ IG นะครับไฟ IG สวิตช์ คันนี้เป็น AG Compact นะ ไฟ IG สวิตช์เนี่ย มาแท็บจากสัญญาณการฉีดของสูบที่1สัญญาณการฉีดน้ำมันของสูบที่1ไปใช้งาน นะครับเดี๋ยวมาแก้กัน นะว่าจะหายไหมเดี๋ยวลองดู หลังจากที่ย้ายไฟ IG นะครับไฟสวิตช์กุญแจออกจากชุดสัญญาณสูบ1นะ ตอนนี้โวลต์แบตเตอรี่ขึ้นนะครับปกตินะ ประมาณนี้นะเมื่อกี้เร่งเครื่องแล้วโวลต์ drop นะครับโวลต์ drop ปุ๊บรถมีอาการสะดุดทันทีนะครับแล้วก็บางครั้งก็ตัดระบบทิ้งเลย นะครับ นะไอเนี้ยไม่มีปัญหาแล้วแล้วเร่งดีด้วยนะครับไม่เกิดปัญหาแล้วนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ นะในเรื่องของไฟสวิตช์กุญแจนะครับผม คันนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ชุดด้านหน้านี่ทำมาหมดแล้วใส่หัวฉีดอย่างดีมาด้วยนะครับติดรางหัวฉีดเคหินนะ หม้อต้มก็ AT13 มาเรียบร้อยแล้วไอเนี้ยเดินไฟตรงเข้าไปนะครับ ฝากไว้ด้วยครับบางทีงานนะครับ ในกรณีงานที่ส่งกล่องเข้ามาเนี่ยที่ผมบอกว่า ถ้าไม่ใช่ช่างแนะนำให้เอารถเข้ามานะครับแนะนำให้เอารถเข้ามาเพราะบางเคสนะครับ การที่กล่องมันเสียโดยตัวของมันเองเนี่ยมันจะไม่เกิดปัญหาซ่อมเสร็จแล้วใส่เลยนะครับ แต่บางเคสมันจะต้องแก้ไขที่หน้างานด้วยเหมือนเคสลักษณะแบบนี้ อันนี้ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยครับทีมงานอำไพเซอร์วิสนะครับ0813049489 0869017271ครับช่างต้นครับคูบอล29ครับผม
ใช้เวลาที่เหลือพิสูจน์ให้คนข้างหลัง ถึงแม้เหนื่อยล้าแต่ยังคงเดินตามฝัน บางครั้งที่ท้อที่ฉันสะดุดทางเดิน แต่ว่าฉันจะไม่